บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เฟส2ครับคือคนละครึ่ง plus เนี่ยนะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้มีการยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมีคนละครึ่ง plus เฟส2ส่วนในฝั่งของผู้ใช้ผู้ที่จะได้รับพิจารณาสิทธิ์แรกก่อนก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับในเฟสที่1นะครับก็จะพิจารณาต่อก็เท่ากับว่าเป็นการขยายสิทธิ์ให้โดยปริยาย
ยินดีด้วยนะคะพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เงินพิเศษเตรียมจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้รับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีคำถามที่ตามมาคือได้รับสิทธิทุกคนหรือไม่ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน 2568 ไปพร้อมๆกันค่ะ และการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิในการเติมเงินแบบไม่ต้องลงทะเบียน จะได้รับเป็น 2,000 บาทเหมือนกันกับคนอื่นที่อยู่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสแรกหรือไม่จะได้รับอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะรวมไปถึงความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในเดือนมกราคม 2569 นี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศก่อนอื่นอัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน 2568 ไปพร้อมๆกันวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ไร่ละ 1,000 บาทพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการจ่ายเงินรอบโอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งตามข้อมูลที่กรมส่งเสริมการเกษตรโอนเงินให้นะคะใครได้รับสิทธิ์แล้วจะไม่ได้รับการโอนเงินอีกส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทอย่าลืมเข้าไปตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะในการโอนเงินจากทางธนาคารธกสนะคะคุณผู้ชมส่วนวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้เป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินนะในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นี้ค่ะและพลาดไม่ได้ก็คือวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วสำหรับรอบเก็บตกรอบการโอนซ้ำก่อนวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นี้จะมีการโอนเงินในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นี้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเงินนี้คือเงินอะไรคือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งกรมบัญชีกลางอนุมัติออกมาจ่ายเงินย้อนหลังนะคะทั้งหมด 8 เดือนเดือนละ 100 บาทสูงสุดอยู่ที่ 800 บาทตามเกณฑ์อายุค่ะโอนเป็นโอนรอบเก็บตกครั้งที่ 2 ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ส่วนผู้สูงอายุท่านไหนที่ได้รับการโอนเงินแล้วจะไม่ได้รับการโอนเงินอีก ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแต่ท่านไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีที่มีการยื่นไว้นะคะ ว่าให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นบัญชีร่วมที่ทำหนังสือยินยอมไว้นั่นเองค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะ ส่วนโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะ 28 พฤศจิกายน เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 คราวละไม่เกิน 1 คนสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท การจ่ายเงินสงเคราะห์นี้นะคะ ต่อบุตร 1 คนอยู่ที่ 1,000 บาท คราวละไม่เกิน 3 คน สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท โอนตรงเข้าบัญชีในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคม 2569 นี้ ซึ่งจะมีการทบทวนรายเก่าทั้งหมด แล้วก็เปิดลงทะเบียนรายใหม่ ให้เข้าร่วมรับสิทธิ์ แล้วก็คัดคนจนจริงๆเข้าสู่ระบบนั่นเองค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการแจกเงินโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 เรื่องของงบประมาณนะคะ จะมีการพิจารณาในการแจกเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเดือนละ 850 บาทในวันที่ 1 พฤศจิกายน แล้วก็วันที่ 1 ธันวาคมนี้จะได้รับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูค่ะ กลุ่มแรกนะคะเฟส 2 น่าจะไม่มากนัก รัฐบาลเตรียมที่จะแจกให้เลยสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านอยู่ที่ 4,000 บาท ส่วนรายละเอียดนะคะ จะต้องดูในเรื่องของงบประมาณรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็น 4,000 บาทได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอในส่วนของทางกระทรวงการคลังแถลงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งส่วนเฟส 2 ในการแจกเงินคนที่ได้เฟสแรกอยู่แล้วจะได้รับสิทธิ์ในเฟส 2 หรือไม่มีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าทางกระทรวงการคลังจะให้สิทธิ์ในส่วนของกลุ่มนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่า 2,000 บาทนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้จะต้องดูในเรื่องของงบประมาณที่มีการจัดสรรลงมาด้วย และรอกระทรวงการคลังประกาศชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการเติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้รอคอยทั่วประเทศ 14.5 ล้านคนนะคะ รอบ 2 ว่าจะได้เท่าไหร่ 850 บาทเหมือนเดิมหรือไม่หรือว่าจะเป็น 2,000 บาทเหมือนกันกับกลุ่มที่อยู่ในส่วนของโครงการคนละครึ่งอันนี้รอความชัดเจนค่ะนี่แหละค่ะคือความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับไทม์ไลน์ทั้งโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟส 2 นะคะแล้วก็การลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกอย่างจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในช่วงเดือนธันวาคมก่อนการยุบสภาและเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเดือนมกราคม 2569 ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนไหนใครรอโครงการอะไรบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ